คนรักเก่าไม่อยากกลับมาเพราะสี่เหตุผลนี้นะคะครูเกรซได้รับคำปรึกษาจากหลายคนนะคะที่พยายามจะดึงแฟนเก่ากลับมาแต่ดึงยังไงเขาก็ไม่กลับมาเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดจากสี่ข้อนี้ก็ได้นะคะที่มันติดอยู่ในใจเขาแต่เขาไม่ได้สื่อสารกับคุณไงเพราะว่ามันแยกกันไปแล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็ลองมาทบทวนดูซิว่าเอ้ยสี่สิ่งนี้มันเป็นอย่างที่ครูเกรซว่าหรือเปล่านะคะอ่ะอันแรกเลยนะก็คือว่าเขามีความรู้สึกว่ายังไม่ไว้ใจคุณมากพอนะคะจากเหตุการณ์ที่เราเคยทำไว้กับเขาเช่นการนอกใจอะไรเงี้ยค่ะอาการคบซ้อนหรือว่าการสูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจเช่นว่าเขาไปรู้ทีหลังว่าเราพูดกับเขาอย่างนึงแล้วพูดกับคนอื่นอย่างนึงอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าการที่เราเคยแบบนอกใจหักหลังเขาอะไรเงี้ยมันมันทำให้โครงสร้างความสัมพันธ์ที่เป็นรากฐานนะคะมันสั่นคลอนลงเพราะฉะนั้นกว่าจะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาอีกครั้งนึงอ่ะครูเกรซอยากจะบอกว่ามันใช้เวลามากๆนะคะและอีกอย่างนึงบางทีเราแยกกันอยู่ด้วยอะไรด้วยนะคะก็กลายเป็นว่าบางทีก็สายเกินไปที่จะดึงความสัมพันธ์นั้นกลับมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรามีโอกาสทองคำนะคะที่ได้อยู่ด้วยกันอย่าทำให้คู่ของเราเนี่ยค่ะสูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจนะเพราะว่าเอากลับมายากมากๆนะคะต่อมาข้อที่สองนะคะเขาไม่อยากกลับมาเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าเราไม่พัฒนาตัวเองครูเชื่อว่าแฟนเก่านะคะแทบจะทุกคนเนาะเขาเอาบัญชีอื่นเนี่ยมาส่องคุณอยู่แล้วนะคะบางทีอาจจะบล็อกไปหรือเขาอาจจะ unfriend ไปแต่ว่ายังไงอะค่ะด้วยความเป็นมนุษย์เนี่ยเราอยากจะรู้เรื่องของแฟนเก่าอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเอาบัญชีเพื่อนมาแอบดูคุณก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดเขามาเห็นว่าตัวเราเนี่ยไม่มีการพัฒนาขึ้นเลยนะคะยังย่ำอยู่กับที่ยังเป็นคนแบบเขาเรียกว่าเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นอ่ะอันนี้บางทีมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าคุ้มหรือเปล่าที่ฉันจะกลับมาถูกไหมหลายคนก็ไม่ตัดสินใจกลับมานะคะเพราะว่ายังเห็นเราไม่พัฒนาตัวเองไม่เคยไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเลยไม่เคยทำให้ตัวเองเนี่ยค่ะเก่งขึ้นในด้านไหนเลยมนุษย์เนี่ยจริงๆมีหลายด้านนะเช่นในเรื่องของ skill การหารายได้อย่างเงี้ยค่ะหรือ skill เกี่ยวกับการทำงานหรือ skill เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองพัฒนาให้ตัวเองดูดีขึ้นบุคลิกภาพการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสิ่งเหล่านี้มันไม่ถูกมองมาแล้วเห็นว่าคุณเปลี่ยนไปในเวอร์ชันที่มันดีขึ้นโอกาสที่แฟนเก่าจะกลับมาแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยต่อมาข้อที่สามก็คือเขายังเห็นวิธีการนะคะที่คุณทำตัวเองอะนะคะให้เป็นคนที่ดูแบบเออเขาเรียกว่าจีบคนนั้นทีจีบคนนู้นนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในโลกโซเชียลซึ่งยังมีพฤติกรรมแบบนั้นให้เขาเห็นหรือการตอบคอมเมนต์ในเชิงแบบว่าอ่อยไปเรื่อยๆจ้ะนึกออกไหมอันนี้ครูจะบอกให้เป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่แล้วเขาตัดสินใจไม่กลับมาเพราะเขารู้สึกว่าเขากลัวว่าเขาจะได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดีจากเรานะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการไปตอบคอมเมนต์คนอื่นๆเนี่ยค่ะในขณะที่คุณคาดหวังว่าเดี๋ยวแฟนเก่าคุณจะกลับมาก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยคือต้องต้องวางตัวต้องวางตัวให้เป็นคนที่ดูแบบมีมูลค่ามีราคาอ่ะข้อต่อมานะคะแฟนเก่าจะไม่กลับมาถ้าเขาเห็นคุณยังเป็นเวอร์ชั่นเดิมๆในขณะที่เขาจากไปตอนที่เขาตัดสินใจจากไปอะค่ะบางทีเขาเห็นเราเป็นคนที่ดราม่าในโซเชียลเยอะอ่ะใช่ไหมคะหรือว่าเป็นคนที่พูดจาแรงๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นคนไม่มีเหตุผลซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะบางทีเราสื่อสารผ่านโซเชียลออกไป ใช่ไหมเช่นเออเรามีอคติกับใครอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเออโพสต์ว่าแบบลอยๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเวอร์ชั่นที่ไม่ work นะทุกคนไม่ใช่เป็นเวอร์ชั่นที่แบบเออครูหนูสะใจที่จะทำแต่บางทีอะค่ะมันจะเป็นผลลบหรือมีคนมองเราในแง่ไม่ดีมากกว่าคุณลองสังเกตสิเวลาคุณโพสต์อะไรที่มันแบบลบๆอะไรเงี้ยคนจะมาคอมเมนต์คุณน้อยมากคนจะมากดไลค์คุณน้อยมากเลยค่ะเพราะว่ามนุษย์นะโดยทั่วไปพฤติกรรมมนุษย์นะคะเขาไม่อยากมีส่วนร่วมกับเรื่องที่ไม่ดีหรือเป็นเรื่องที่ลามากของใครเพราะฉะนั้นถ้าหยุดได้ก็ให้หยุดนะคะหรือเวอร์ชันเดิมๆที่ไม่ work อย่างหนึ่งก็คือเราเป็นคนที่แบบติดเล่นติดเที่ยวมากเกินไปอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาไม่อยากกลับมาเพราะว่าเขาไม่อยากได้ภาระเพิ่มนั่นเองคนที่เขาคิดจะสร้างชีวิตกับเราอะค่ะส่วนใหญ่แล้วเขามองหาคนที่เป็นผู้ใหญ่เนาะไม่งองแงมีความน่ารักมีความเอ่อเอาอกเอาใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเวอร์ชั่นที่มันดูแล้วเข้าใกล้หรือว่าอยู่ด้วยแล้วมันมีความสุขเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราต้องมาดูว่าเวอร์ชั่นของเราเนี่ยเป็นแบบไหนอ่ะครูเกสสอนเรื่องนี้นะคะไว้ในคอร์สจิตวิทยาดึงแฟนเก่ากลับนะคะด้วยจิตวิทยาสาย dark ซึ่งคอร์สนี้ครูจะให้พวกเราเนี่ยค่ะได้รู้ว่าเวอร์ชั่นที่ไม่ work กับความสัมพันธ์คืออะไรบ้างคุณรู้ไหมว่าปัญหาส่วนใหญ่นะของของคนรักนะคะที่เขาเดินจากไปแล้วเราอยากได้เขากลับมาเนี่ยเราอ่ะไม่รู้ว่าปัญหาของเราคืออะไรเราไม่รู้ว่าตัวเราอ่ะแสดงออกอะไรออกไปที่มันไม่ work กับความสัมพันธ์คือต่อให้วันนี้คุณเลิกกับคนนี้เด็ดขาดแล้วแล้วคุณไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่แล้วเรายังพกพาเวอร์ชั่นที่ไม่ work เนี้ยค่ะไปกับเราเรื่อยๆไปกับเราเรื่อยๆไปเริ่มกับคนใหม่ด้วยอะไรเงี้ยยังไงมันก็ไปไม่รอดอยู่ดีเพราะว่าเราต้องแก้ไขที่ตัวเองก่อนก่อนที่เราจะพยายามให้คนอื่นแก้ไขตามแต่เมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าตัวเราอะค่ะมันมีเวอร์ชั่นที่ไม่ work อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรายินดีที่จะแก้ไขอะอันนั้นอะคือจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณเลยนะคะคุณจะเขาเรียกว่ามีการพัฒนาวิญญาณของตัวเองมากขึ้นเปลี่ยนตัวเองเยอะขึ้นแล้วก็สามารถเป็นเวอร์ชั่นที่ดีได้แต่ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าอะไรที่ไม่ work บ้างอ่ะครูยกตัวอย่างให้นะเหมือนอย่างข้อที่ผ่านมาเมื่อกี้เวอร์ชันที่ไม่ work เช่นเราเป็นคนติดเล่นมากเกินไปซึ่งจริงๆแล้วคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตเราเขามองหาคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็รับผิดชอบถูกไหมหรือเราเป็นคนที่ดราม่ามากเกินไปอย่างเงี้ยในโลกโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเวอร์ชันที่ไม่ work เหมือนกันกับความสัมพันธ์ถ้าเราเป็นโสดอาจจะไม่เท่าไหร่แต่พอมันมันมีคู่เข้ามาแล้วอะค่ะบางทีมันทำอะไรมันก็ต้องแคร์ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยอ่ะเวอร์ชันที่ไม่ work อีกอย่างนึงก็คืออ่าเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆเราเราเรารู้สึกว่าเออฉันฉันพอแล้วฉันไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ยคนถ้าไม่เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะหรือว่าเราปิดกั้นให้ตัวเองมีกรอบของความรู้เนี่ยนะคะไม่บริโภคอะไรใหม่ๆเลยบางทีเราก็จะกลายเป็นคนที่ตกยุคนะอันเนี้ยไม่ work ถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้ตัวเองเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์เป็นคนที่คนอยากเข้าใกล้คุณอ่ะคุณต้องเป็นคนที่อัปเกรดตัวเองตลอดเหมือนโทรศัพท์นะคะโทรศัพท์เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่อัพเวอร์ชันมันไม่อัปเกรดมันมันก็เป็นไงไม่น่าใช้งานแล้วแล้วก็ไม่น่าสนใจนั่นเองเนาะใครที่อยากจะรู้ว่า ตัวเราเองนะคะต้องปรับแก้อะไรบ้างนะคะเพื่อที่จะดึงแฟนเก่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะให้เราเข้ามาเรียนในคอร์สดึงแฟนเก่ากลับด้วยจิตวิทยาสาย dark นะคะคอร์สนี้ครูจะบอกให้พวกเรารู้ว่าเวอร์ชั่นที่มันไม่ work เวลาเรามีความสัมพันธ์มีอะไรบ้างไม่ควรทำอะไรไม่ควรพูดอะไรไม่ควรแสดงอาการยังไงออกไปบ้างก็มาเรียนรู้กันในคอร์สนี้ได้แล้วก็พอเรารู้ว่าอะไรที่มันไม่ work แล้วเนี่ยค่ะครูก็จะบอกว่าสิ่งที่มันมีค่าเนี่ยที่เราต้องทำนะคะวางตัวเองให้เป็นคนที่อยู่เหนือความสัมพันธ์เนี่ยมีอะไรบ้างจริงๆแล้วอ่ะแฟนเก่านะยังไงอ่ะเขาก็มีใจมีความผูกพันให้กับเราอยู่แล้วนะคะมันเพียงแต่ว่ารอให้คุณเนี่ยแก้ไขเท่านั้นเองจริงๆหลายคนอาจจะแบบว่าครูเกรซทำไมหนูต้องเป็นคนแก้อยู่ฝ่ายเดียวจริงๆถ้าเกิดคุณเรียนคอร์สนี้คุณจะรู้เลยว่าถ้าคุณเปลี่ยนตัวเองเป็นเวอร์ชั่นใหม่มันจะไม่ได้ดึงดูดแค่คนเก่าแต่มันสามารถดึงดูดคนใหม่ที่ up level ตัวเองมาเสมอคู่กับคุณด้วยคนเราเนี่ยมันจะดึงดูดสิ่งที่เราคู่ควรเสมอเราจะไม่ดึงดูดอะไรที่มันต่ำกว่าหรือสูงกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเราทุกคนคือพลังงานเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันมาปะกันส่วนใหญ่คือสิ่งที่คู่ควรกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณ up ตัวเองเป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆคุณก็จะดึงดูดคนที่คุณคู่ควรด้วยคือว่าสิ่งนี้มันคุณค่ามันตกอยู่ที่คุณคุณค่ามันไม่ได้ไปตกอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งเลยเนาะอ่ะโอเคนะคะคอร์สนี้ครูสอนไว้ในกลุ่มปิด Facebook นะคะมีประมาณ สิบเจ็ด อี พี เนาะราคาเต็มจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะคะวันนี้ครูเกรซให้โปรทุกคนนะคะในการเข้าเรียนคอร์สนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นโดยติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะบอกว่ามาจากคลิปคลิปนี้ของครูเกรซแคปหน้าจอนี้ไปบอกแอดมินด้วยนะคะเจอกันในคอร์สออนไลน์ค่ะ